ในขณะที่บ้านของหญิงสาวว่างเปล่าไม่มีใคร เขาแอบอยู่ใต้เตียงของเธอ รู้สึกเมื่อหญิงสาวนอนอยู่บนมันทุกคืน ไม่ใช่แค่แอบมอง นอกจากนี้เขายังใส่อุปกรณ์ดักฟังในไฟแช็กที่หญิงสาวใช้ ดังนั้นเขาจะสามารถดักฟังเสียงได้ ตลอดเวลา ทุกวันขณะที่หญิงสาวพาลูกออกไปเดินเล่น เขาแอบเข้าไปในบ้านของเธอ นอนบนหมอน เพลิดเพลินไปกับกลิ่นหอมของหญิงสาว ผู้ชายคนนี้ชื่อมิตซุย เพื่อดูชิฮิโร่ทุกวัน เขาเปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำตรงข้ามบ้านของหญิงสาว ภาพของจิฮิโร่แขวนอยู่ทั่วผนังชั้นสองเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหญิงสาว เขาซื้อกล้องส่องทางไกลคู่หนึ่ง ทุกวันสังเกตชีวิตประจำวันของชิฮิโร่ มิตซุยรู้ว่าหญิงสาวแต่งงานแล้ว และมีลูก แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดความรักของเขาที่มีต่อจิฮิโร่ได้ วันนั้นเมื่อมิตซุยมองผ่านกล้องส่องทางไกล เขาเห็นสามีของเธอทำร้ายเธอ เขาไม่อยากเชื่ออย่างนั้น ผู้หญิงที่ฉันแอบชอบมาตลอด แต่งงานกับสามีที่น่ารังเกียจ แต่เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองสามีภรรยาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มิตซุยสงสัยว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืนนี้เป็นความหวาดระแวงหรือไม่ แต่เมื่อจิฮิโร่หันกลับมา บาดแผลที่ตาของเขาแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่อาการหวาดระแวง เมื่อเธอรู้ว่าการแต่งงานของหญิงสาวไม่มีความสุข ทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน เขายังคงไม่เปิดเผยตัวตนและส่งช่อดอกไม้ให้หญิงสาว และเขียนคำอวยพรให้มีความสุขบนนั้น ขณะที่สามีไม่อยู่ เขาแอบวางไว้หน้าประตูบ้านของหญิงสาว ในตอนแรกชิฮิโร่ไม่สนใจเรื่องนี้เลย ทุกครั้งที่เธอโยนช่อดอกไม้ออกไป วันหนึ่งชิฮิโร่ไปที่ร้านของมิตซุย เขาประหม่ามากไม่กล้าคุย ชิฮิโร่ต้องการซื้อปลาไปเลี้ยง แต่พอรู้ราคา จิฮิโร่ไม่สามารถซื้อพวกมันได้ มิตซุยบอกว่าเขาสามารถให้เธอได้บ้าง และมาพร้อมตู้ปลา แต่เขามีเงื่อนไข ต้องไปซื้ออาหารปลาที่บ้านเขา จิฮิโร่มีความสุขมากกับสิ่งนั้น มิตซุยไปที่บ้านของหญิงสาวตามที่เขาต้องการ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้ามาในทางที่ชอบธรรมอย่างโจ๋งครึ่ม เพื่อเป็นการขอบคุณมิตซุย อิจิโร่ให้ผลไม้แก่เขา โดยที่หญิงสาวไม่ทันสังเกต มิตซุยหยิบกุญแจบ้านของเธอ แล้วไปกดคีย์อื่น จากนั้นให้คืน มิตซุยชอบจิฮิโร่แต่ไม่รู้จะแสดงความรักยังไง เพียงทำกรรมอันน่าชิงชังของตนอย่างเงียบๆ วันต่อมาจิฮิโร่ไปที่ร้านของเขา เพื่อซื้ออาหารปลา เห็นสาวเข้ามา เขาชงกาแฟแก้วโปรดของจิฮิโร่ มองหญิงสาวขณะดื่มกาแฟ ดูเหมือนว่ามิตซุยจะเห็นหน้าตาครั้งแรกที่เขาพบเธอในวิทยาลัย ถ้วยที่จิฮิโร่ใช้ดื่ม มันทิ้งรสชาติที่ค้างอยู่ในคอเขามานาน วันนั้นมิตซุยนอนอยู่ใต้เตียงของจิฮิโร่ ดักฟังการสั่นสะเทือนของคู่สมรส วันหนึ่งสามีเห็นเศษกระดาษของมิตซุย และเริ่มระแวงภรรยานอกใจ เขาเอาชนะชิฮิโร่ มิตซุยนอนอยู่ใต้เตียงเป็นพยานทุกอย่างแต่ไม่กล้าพูด เพียงแค่เฝ้าดูเด็กผู้หญิงคนนั้นอย่างเงียบๆ สามีลากชิฮิโร่ไปที่ห้องน้ำ ตรึงหัวของเธอในน้ำ หลังสามีระบายความโกรธ มิตซุยกอดหญิงสาวไว้ข้างนอก วางเสื่อ วันต่อมาเมื่อจิฮิโร่ตื่นขึ้น เขามองผ้าห่มที่คลุมอยู่บนตัว เธอไม่แปลกใจเลย เพราะหญิงสาวรู้ว่ายังมีคนเฝ้ามองเธออยู่ และมักจะแอบเข้าไปในบ้านของเขา ทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน เธอได้รับดอกไม้จากบุคคลที่ไม่มีชื่อ แม้ว่าฉันจะกลัวว่าสามีของฉันจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ในความสิ้นหวังของการแต่งงาน ดอกไม้เป็นเหมือนลำแสงในความมืด ให้ความหวังกับเธอ ในช่วงไม่กี่เดือนนี้ จิฮิโร่ประหลาดใจที่เห็นว่าปลาเหล่านี้ยังไม่ตาย เพราะเธอไม่เคยสังเกตพวกเขา ความจริงที่ว่าทารกกำลังร้องไห้อยู่ในห้อง เขามักจะหัวเราะตัวเองหลังจากนั้น เธอรู้ว่าเธอถูกจับตามอง แต่เธอไม่ตกใจ แต่ยังรู้สึกว่านี่เป็นความรู้สึกปลอดภัย เพื่อหลีกหนีความรุนแรงของสามี เธอเข้าไปในห้องนอน ขอร้องให้ฝ่ายตรงข้ามช่วยคุณ พาตัวเองออกจากเหว แต่จิฮิโร่ไม่รู้เรื่องนั้น ผู้ติดตามของเธอเป็นเพียงคนขี้ขลาด สาเหตุที่มิซุยเป็นคนแบบนี้คือ เขามักถูกคนอื่นลืมตั้งแต่ยังเด็กเพราะไม่มีความรู้สึกว่ามีอยู่ เมื่อเด็กม.ปลายถ่ายรูปรับปริญญา ไม่มีใครรู้สึกว่าฉันขาดเพื่อน จนถึงมหาลัย เมื่ออาจารย์เรียกให้ยืนขึ้นและซักถาม เขายืนอยู่กับที่ด้วยใบหน้าโง่เขลา มิซุยเพื่อนของฉัน ให้ฉันดูนี่ เสียงอันอบอุ่นดังมาจากด้านหลัง มิซุยหันไปมอง มันคือชิฮิโร่ที่มีความสวยหวาน เธอเคลียร์ความสับสนของเขา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมิซุยถึงเติบโตขึ้น ครั้งแรกที่ได้ยินชื่อของเขาจากเพื่อนร่วมชั้น จากนั้นชิฮิโร่ก็กลายเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา 10 ปีต่อมามิซุยพบหญิงสาวอีกครั้งระหว่างทาง เขาไม่อยากเชื่ออย่างนั้น หญิงสาวที่มีอดีตที่สวยหวาน เหนื่อยอีกแล้ว ดวงตาไร้ชีวิตชีวา ทั้งสองเดินผ่านกันไปมา ชิฮิโร่ไม่รู้จักมิซุยเลย เขาตั้งใจจะไม่สนใจ แต่เครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในใจของเขา ทำไมจิฮิโร่ถึงกลายเป็นแบบนี้ เขาจึงเปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำตรงข้ามบ้านสาว ติดตามชีวิตของเธอ สิ่งที่ทำให้มิซุยประหลาดใจก็คือ เทพธิดาของเธอแต่งงานกับสามีที่ดุร้าย เขาได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของหญิงสาวผ่านการดักฟัง มิซุยตัดสินใจที่จะไม่เป็นคนขี้ขลาดอีกต่อไป เขาซื้อกระบองไฟฟ้า แล้วแอบเข้าไปในบ้านของจิฮิโร่ เตรียมสั่งสอนสามีผู้ล่วงละเมิด ในตอนเย็นชิฮิโร่บอกว่าพ่อของเธอป่วยหนัก อยากกลับบ้านไปเที่ยวพรุ่งนี้ แต่สามีก็ยังกินต่อไปอย่างไม่ใส่ใจ แล้วพูดประโยค เธอจะกลับมาหรือไม่ แล้วพ่อของเธอก็จะตาย จิฮิโร่ตบเขาด้วยความโกรธ สามียื่นส้อมในมือเธอทันที จากนั้นมีการตี ฟันของจิฮิโร่หลุดไปหนึ่งซี่ ตอนนี้มิซุยซ่อนตัวอยู่หลังม่านหน้าต่าง เตรียมใช้กระบองไฟฟ้าในมือสั่งสอนสามี แต่เพราะความขี้ขลาดของเขา มิซุยยังไม่กล้าลงมือ ปล่อยให้ชิฮิโร่ถูกสามีทุบตีต่อไป หลังจากกลับถึงบ้านเขาคุกเข่าลงต่อหน้ารูปเหมือนของหญิงสาว ขอโทษอย่างต่อเนื่องสำหรับการกระทำที่ขี้ขลาดของเขา เพื่อแสดงความขอโทษอย่างจริงใจ มิซุยทำให้ฉันเป็นลม วันรุ่งขึ้นเมื่อฉันตื่นขึ้น เขาฉีกภาพวาดบนผนัง เกลียดฉันที่ไม่ได้ทำอะไรเมื่อคืนนี้ เย็นวันนั้นสามียังคงกระทำรุนแรง คราวนี้ชิฮิโร่ยกมีดขึ้นเพื่อประท้วง จู่ๆสามีก็เสียสติ จับใบมีดทันที ทำให้จิฮิโร่ตกใจ สามีผลักเธอล้มลง เตรียมออกเดินทางกับภรรยา ในเวลานี้เขาถูกไฟฟ้าดูด และสลบไปในทันที จิฮิโร่เงยหน้าขึ้น เธอเข้าใจในทันที คนที่ยังคงมองเขาอยู่คือชายตรงหน้าเขา ทันใดนั้นร่างของสามีก็ขยับ จิฮิโร่ไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ต่อไป เธอกำลังจะบีบคอเขา แต่มิซุยหยุดเธอไว้ นางจึงใช้มือบีบคอสามี วันรุ่งขึ้นมิซุยริเริ่มที่จะมอบตัวที่สถานีตำรวจ ในเวลานี้ชิฮิโร่หาที่พักของเขา ดูภาพที่ยุ่งเหยิงบนผนัง และรูปที่เราถ่ายด้วยกันตอนเรียนมหาลัย เธอจำได้ ฉันเคยช่วยเขา ทั้งสองเคยนั่งดื่มกาแฟด้วยกัน มันนานเกินไปแล้ว ชิฮิโร่ลืมเรื่องของมิซุย ความทรงจำท่วมท้นในใจของเธอทีละคน ในที่สุดชิฮิโร่ก็จำชื่อมิซุยได้ เธอวิ่งไปที่สถานีตำรวจ ตะโกนชื่อของเขา มิซุยได้ยิน ขณะนี้เขามีความสุขมาก เพราะหญิงสาวยังไม่ลืมชื่อของเธอ จิฮิโร่น้ำตาไหลพรากสำหรับความรักที่ลึกซึ้ง ถึงตอนนี้แม้ต้องชดใช้ด้วยชีวิตก็ไม่เสียดาย วิดีโอจบลงที่นี่ ใต้เตียงของคุณ เป็นภาพยนตร์ญี่ปุ่นที่ออกฉายในปี 2019 พอเห็นชื่อหนังและโปสเตอร์ก็จะนึกว่าเป็นหนังสยองขวัญ แต่พอดูจบมันไม่ใช่แบบนั้น ตัวเอกเป็นคนขี้ขลาดเหมือนหนอนใต้ก้อนหิน จะไม่มีใครจดจำการมีอยู่ของเขา แต่เพราะความใจดีของนางเอก มีความรู้สึกสุขชั่ววูบ ทั้งสองได้เปลี่ยนชะตากรรมของกันและกัน แต่ก็จบเพราะความเขินของพระเอก ความสุขของเขาคือการได้ยินนางเอกเรียกชื่อเขา และความสุขของชฮิโร่คือทุกเดือน ทั้งหมดได้รับช่อดอกไม้จากผู้ไม่ประสงค์ออกนาม บางทีชะตากรรมของพวกเขาอาจอยู่ในสองเส้นทางที่แตกต่างกัน แม้จะให้ความร่วมมือไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ช่วยกัน